รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
ในยุคที่วิกฤตโลกร้อนส่งผลกระทบต่อเราทุกคน การเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานสู่ความยั่งยืนจึงเป็นภารกิจที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยเฉพาะภาคขนส่งที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกในปริมาณมาก การผลักดันให้เกิดการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าหรือรถ EV จึงกลายเป็นหนึ่งในหัวใจหลักของการเปลี่ยนผ่านพลังงานในวันนี้ ยอดจดทะเบียนยานยนต์ไฟฟ้าในไทยเติบโตแบบก้าวกระโดด โดยในปี 2567 มีจำนวนกว่า 26,000 คัน เพิ่มขึ้นถึง 107%จากปีก่อนหน้า การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มาจากความร่วมมือของภาครัฐ เอกชน และประชาชน ดูได้จากความพร้อมในการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน อย่างสถานีอัดประจุไฟฟ้าที่เป็นหัวใจสำคัญของการส่งเสริมการใช้รถ EV ในปัจจุบันประเทศไทยมีหัวจ่าย DC Fast Charger กว่า 5,000 หัว ซึ่งมากกว่าเป้าหมายที่วางไว้สำหรับปี 2568 นี้ และกำลังมุ่งสู่ 12,000 หัวจ่ายภายในปี 2573 การประกอบกิจการสถานีอัดประจุไฟฟ้าสำหรับยานยนต์ไฟฟ้านั้น ต้องขอรับใบอนุญาตจากคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน หรือกกพ. กกพ.มีบทบาทสำคัญในการออกใบอนุญาตให้กับสถานีอัดประจุไฟฟ้า ซึ่งแบ่งเป็น 2 กรณีหลักๆ คือ มีขนาดการจำหน่ายไฟฟ้าน้อยกว่า 1,000 กิโลโวลต์แอมป์ไม่ต้องขอใบอนุญาต แต่ต้องขอจดแจ้งยกเว้นไม่ต้องขอรับใบอนุญาต แต่ถ้ามีขนาดตั้งแต่ 1,000 กิโลโวลต์แอมป์ขึ้นไป ต้องขอใบอนุญาตจำหน่ายไฟฟ้า พร้อมเสียค่าธรรมเนียมใบอนุญาต และค่ารายปีตามจำนวนไฟฟ้าที่ใช้ กระบวนการขอใบอนุญาตใช้เวลาประมาณ 75 วัน ภายใต้ระบบ e-licensing ของสำนักงานกกพ.นอกจากนี้ กกพ.ยังดูแลเรื่องอัตราค่าไฟฟ้าสำหรับสถานีอัดประจุไฟฟ้า โดยกำหนดให้ใช้อัตราค่าไฟแบบ low priority ซึ่งเป็นอัตราค่าไฟพิเศษที่คิดค่าไฟตามช่วงเวลาใช้งานจริง ไม่คิดค่าความต้องการไฟฟ้าสูงสุด ช่วยลดภาระต้นทุนให้ผู้ประกอบการสถานี EV และกระตุ้นให้คนไทยเข้าถึงรถ EV ได้ง่ายขึ้น เมื่อเราทุกคนกล้าที่จะเปลี่ยน พลังงานใหม่จึงเกิด และเมื่อมีหน่วยงานอย่างกกพ.คอยดูแล และส่งเสริมการขับเคลื่อนพลังงานสะอาด จึงไม่ใช่แค่ความหวัง แต่เป็นอนาคตที่เป็นไปได้จริง Clean Energy for Life ใช้พลังงานสะอาด เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของทุกคน
Amarin Tiwi.